ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาพูดถึงในแง่ของความเจริญ มองว่าสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ที่เปิดตัวที่เสียมเรียบซึ่งก็อยู่ห่างจากนครวัดไป สี่สิบ กิโลเมตร จะว่าไปมันก็ไกลกว่าสนามบินเก่าอีกนะ คือเมืองแห่งนี้นะครับก็มีสนามบินเก่ามาก่อนแล้ว แล้วก็เปิดตัวสนามบินใหม่ด้วย ในบางความเห็นก็วิเคราะห์กันไปว่ามันส่งผลให้ภาพรวมของทั้งเมืองนะครับก็อาจจะรอบๆด้วยนะ เขาบอกว่ามันจะดูเป็นเมืองที่ทันสมัย มีความเจริญเข้าถึงแทบจะไม่ต่างจากเมืองใหญ่ๆหัวเมืองหลักๆของไทยเลยทีเดียว ในที่นี้ก็น่าจะไม่ได้เปรียบเทียบกับกรุงเทพเนาะ มาดูความเห็นกันนะครับว่ามันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะจากในมุมมองของคนที่เคยมาที่ไทยแล้ว ก็เข้ามาพูดถึงความสะดวกสบายที่มันมีคล้ายกันหรือแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างมาดูกันครับ บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าทุกวันนี้เสียมเรียบเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากเชียงใหม่ของประเทศไทยแล้ว ภาพบรรยากาศโดยรวมวิถีชีวิตรวมไปถึงความที่มันมีสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมเนี่ยดูยังไง มันก็ดูคล้ายกับเชียงใหม่ของประเทศไทยมากๆ มันสามารถเทียบเคียงกับเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวท็อปสิบของประเทศไทยได้เลย ผมเคยไปเชียงใหม่ของประเทศไทยมาแล้วมันมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยที่ที่นั่นมีภูเขาเยอะแยะมากมายก็เท่านั้น แต่สภาพความเป็นอยู่ของตัวเมืองรวมไปถึงระดับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ดูรวมๆตอนนี้เสียมเรียบนี่แทบจะเทียบได้กับเชียงใหม่เลยทีเดียว ยิ่งพอมีสนามบินเกิดขึ้นมาใหม่อีกนะ มันยิ่งทำให้การเดินทางเชื่อมโยงเข้ามาที่เมืองแห่งนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกแต่บางคนก็เข้ามาโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าโอ้ยแค่มีสนามบินใหม่เนี่ยมันจะเทียบกับเขาไม่ได้หรอกนะ เชียงใหม่นะเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่กว่า คุณต้องเทียบที่ขนาดของตัวเมืองด้วย และคนนี้นะครับก็ดูเหมือนจะมีข้อมูลนะเขาก็บอกว่าเชียงใหม่เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับลำพูนด้วย ก็คือมีความคอนเน็กในเรื่องของตัวเมืองที่มันอาจจะเป็นตัวเมืองติดกันอะไรแบบนั้น มันก็เลยทำให้ตัวเมืองนั้นดูมีขนาดใหญ่แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขา แต่ความแตกต่างที่สำคัญคุณรู้ไหมว่าคืออะไรมันไม่ใช่แค่เรื่องของสนามบินแล้วก็จะเป็นเมืองที่เจริญกว่าเลยมันไม่ใช่ แต่คุณดูได้จากถนนหนทาง ในที่นี้ถ้าบอกว่าถนนหนทางในตัวเมืองมันคล้ายกันใช่ ในตัวเมืองน่ะมันคล้ายกันอยู่แล้ว เพราะอาจจะพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดถนนช่องจราจรก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่คุณต้องลองดูเส้นทางรอบนอกออกมา ถนนสายหลักที่เชื่อมโยงจากเชียงใหม่ออกมา มันไม่ได้เหมือนในเสียมเรียบนะ แต่คุณตัดภาพกลับมาดูถนนสายหลักในเสียมเรียบเนี่ยพอออกมาสักหน่อยคุณจะพบว่ามันจะกลายเป็นถนนสองเลนแคบๆแล้วก็บีบตัวเข้ามา และเป็นถนนสองเลนที่อาจจะไม่ได้ดูใหม่เอี่ยมหรือสะอาดอะไรมากนักในแง่ของการจัดการ แค่นี้ก็แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างแล้ว แต่ถ้าคุณจะบอกว่ามันเหมือนเชียงใหม่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมก็คิดว่าก็อาจจะใกล้เคียงได้นะ แต่ถนนสายหลักในไทยนั่นคือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง ให้มันต่างจากทุกๆเมืองในกัมพูชาไปโดยสิ้นเชิง ต่อให้มีบางเมืองที่มีระดับการพัฒนาใกล้เคียงกับเสียมเรียบนะ แต่ทว่าการที่ไทยนะมีถนนสายหลักเชื่อมโยงไปทั่วประเทศ ถนนสายหลักแบบนั้นเป็นสิ่งที่มันสร้างให้สภาพแวดล้อมในตัวเมืองดูมีการพัฒนามากกว่าไปด้วย ซึ่งอันที่จริงเรื่องนี้เรายังไม่สามารถทำได้แบบพวกเขา ขณะที่ความเห็นถัดมาก็เข้ามาบอกว่าโอ้โหนั่นคุณกำลังเปรียบเทียบกับเมืองที่มีชื่อเสียงและก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจีนมากๆเลยนะผมเคยดูหนังเรื่อง Lost in Thailand ซึ่งเป็นหนังจีนแล้วมันก็มีให้ดูในกัมพูชาด้วยแน่นอนว่าเมืองแห่งนั้นทำรายได้ได้อย่างมหาศาลจากนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามามากมายเลยทีเดียวและก็เป็นเมือง top five ของประเทศไทยด้วยผมคิดว่าเสียมเรียบยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าพนมเปญอาจจะพอได้พนมเปญผมคิดว่าพอเทียบเคียงในแง่ของการพัฒนากับเชียงใหม่ได้อยู่ทั้งถนนในตัวเมืองแต่ส่วนที่แตกต่างก็อย่างที่ความเห็นจากก่อนหน้าว่าไว้เลยว่าความแตกต่างที่สำคัญก็คือถนนสายหลักที่เชื่อมโยงของเมืองต่างๆเรื่องนี้มันสร้างความแตกต่างให้เมืองของไทยนั้นดูมีระดับการพัฒนาที่ดีกว่าจริงๆคือพอคุณออกไปจากนอกตัวเมืองคุณจะพบว่าเส้นทางถนนสายหลักมันยังเป็นถนนสี่เลนเป็นอย่างน้อยหรือไม่ก็เจอกับถนนสายใหญ่ที่เป็นหกเลนแปดเลนมันใหญ่โตมากๆเลยในแง่ของการพัฒนาถนนอันนี้คือความแตกต่างและมันก็คอนเน็กกับทุกๆเมืองที่เชื่อมโยงถึงกัน ในแง่ของการเดินทางผมคิดว่าในไทยยังคงทำได้ดีกว่าแต่ถ้าหากพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานในตัวเมืองไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็พอจะสู้เขาได้อยู่แต่ถ้าจะให้เทียบแบบหนึ่งต่อหนึ่งจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเสียมเรียบจะเทียบได้กับเมืองที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยที่อยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาก็อาจจะได้แต่ผมคิดว่ามันเล็กกว่าอุบลของประเทศไทยซะด้วยซ้ำนะ บางคนก็เข้ามาบอกนะครับว่าถ้าเทียบกับสุรินทร์เนี่ยมันก็พอได้อยู่นะครับสุรินทร์ก็เคยอยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาด้วยเช่นกันเขาบอกว่าเขาเคยไปสุรินทร์นะครับไปที่โรงพยาบาลคนนี้ก็เล่าว่าโรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับเสียมเรียบอยู่นะหรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำหมายถึงของไทยนั้นดีกว่านะหากพูดถึงตัวเมืองถ้าไม่เอ็นเอียงมันก็เทียบได้กับสุรินทร์ได้เลยแต่ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดมันอยู่ในพื้นที่ชนบทต่างหากที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาว่าประเทศไหนมีเงินเหลือมากกว่ากันและพอไปพื้นที่ชนบทของไทยจะพบได้เลยว่าประเทศไทยนั้นมีเงินเหลือมากพอที่จะสร้างถนนที่ไหนก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการแม้แต่ถนนที่มันเป็นทางไปสวนไปนาของผู้คนเนี่ยมันก็ยังมีถนนคอนกรีตที่ทำให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกเลยเพราะฉะนั้นความแตกต่างที่แท้จริงสำหรับผมมันอยู่ในพื้นที่ชนบทต่างหากเพราะตัวเมืองยังไงมันก็ไม่ต่างกันมากนักตัวเมืองมักจะอุดมไปด้วยพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจที่พวกเขาก็มีเงินมากพอที่จะสร้างตึกให้กับตัวเมืองอาจจะมีตึกสามชั้นเป็นของตัวเองอาจจะเปิดร้านค้าขายอยู่เต็มไปหมดแน่นอนว่าคนกลุ่มนี้ไม่ว่าจะอยู่เมืองไหนในประเทศไหนพวกเขาก็เป็นกลุ่มคนที่มีรายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวเมืองมันจะออกมาไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักแต่ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดผมต้องย้ำอีกครั้งว่าต้องไปดูในพื้นที่ชนบทต่างหากมีผู้คนอีกมากมายในกัมพูชาพวกเขายังไม่มีแม้แต่ถนนดีๆใช้ในพื้นที่บริเวณรอบบ้านของพวกเขายังเป็นถนนลูกรังกันอยู่เลยแต่ประเทศไทยต่อให้เป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่กี่ครัวเรือนคุณจะเห็นได้ว่าถนนนั้นก็มีการพัฒนาเชื่อมโยงไปให้ผู้คนที่นั่นได้ใช้นั่นคือความแตกต่างในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานสำหรับเรื่องของตัวเมืองผมคิดว่ามันไม่ต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นเมืองเล็กหรือเมืองใหญ่ก็แค่นั้น ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าอ่ะเอาเป็นว่าความเจริญของตัวเมืองหลายๆคนพูดไปว่ามันไม่ต่างกันแต่ถ้าพูดถึงขนาดของตัวเมืองมันก็เทียบได้กับหัวเมืองใหญ่ของไทยอยู่นะผมเชื่อว่าเสียมเรียบนี่เทียบเท่ากับจังหวัดใหญ่ๆของไทยเลยทีเดียว ความเห็นจากชาวกัมพูชาคนถัดมาก็บอกว่าอันที่จริงเสียมเรียบเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆเมืองไทยนะคุณก็สามารถขับรถแล้วก็ข้ามไปเปรียบเทียบกับเมืองที่อยู่ทางฝั่งชายแดนของไทยเลยก็ได้ ผมคิดว่าเสียมเรียบเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีความทันสมัยแต่ถ้าหากเทียบกับเมืองของไทยมันก็เทียบได้กับเมืองใหญ่อย่างอุบลราชธานีของไทยมันสามารถเทียบได้เลยเพียงแต่บรรยากาศของตัวเมืองก็อาจจะคล้ายๆกับเชียงใหม่อยู่บ้างเนื่องจากมีปราสาทโบราณมีให้เห็นอีกทั้งยังอยู่ใกล้กับนครวัดเอาที่จริงผมคิดว่าเสียมเรียบนี่ก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีความคล้ายเมืองใหญ่ของไทยมากที่สุดเมืองหนึ่งเลยนะหากไม่นับพนมเปญแต่พนมเปญเองผมคิดว่าสามารถเทียบเคียงได้กับเชียงใหม่เลยทีเดียวจะเห็นได้ว่าการจราจรที่ติดขัดมันก็มีความเป็นเมืองใหญ่ไม่ต่างจากเชียงใหม่ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยผมไม่เคยไปที่นั่นแต่ผมเคยเห็นจากคลิปวิดีโอที่มีชาวกัมพูชาเคยไปท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ซึ่งมันเป็นเมืองที่อยู่ไกลมากๆในความคิดของผม ในขณะที่ความเห็นถัดมาก็บอกว่าที่ทุกคนพูดมาเนี่ยมันเกินความเป็นจริงไปมากนะผมคิดว่าเสียมเรียบเนี่ยมันเทียบได้แค่ในตัวอำเภอสิ่งที่ประเทศไทยเรียกว่าเป็นตัวอำเภอของพวกเขาเท่านั้นหากพูดถึงความเจริญในที่นี้พวกคุณพูดถึงความเจริญกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมเปรียบเทียบว่ามันเทียบได้กับอำเภอใหญ่ๆของไทยเท่านั้นแหละจะเห็นได้ว่าถ้าจะเทียบกับตัวจังหวัดใหญ่ๆของไทยนะมันมันมีการพัฒนามากกว่านั้นเยอะไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่โตผมคิดว่าเสียมเรียบไม่ได้มีห้างขนาดใหญ่แบบที่เจอในอุบลราชธานีอย่างแน่นอนหรือแม้แต่ในนครราชสีมาคุณไปดูได้เลยว่าห้างสรรพสินค้าที่นั่นเขาใหญ่โตได้มากกว่าแค่ไหนเรื่องถนนมีคนพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกไหนจะโรงแรมที่พักการลงทุนในไทยที่มีสูงกว่าแน่นอนว่าในตัวเมืองอย่างที่คอมเมนต์หนึ่งพูดเอาไว้ว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้ามีนักธุรกิจอยู่แล้วแต่นักธุรกิจในไทยอย่าลืมว่าความแตกต่างในตัวเมืองนักธุรกิจในไทยพวกเขามีเม็ดเงินมหาศาลที่จะลงทุนได้มากกว่ามีธุรกิจมากมายที่ลงทุนอย่างเติบโตนอกจากห้างสรรพสินค้าแล้วธุรกิจในช่วงเวลากลางคืนก็เป็นส่วนที่สำคัญเช่นกันธุรกิจร้านอาหารต่างๆในไทยมีการลงทุนอย่างมหาศาลจะเห็นได้ว่าเมืองใหญ่ของประเทศไทยแทบจะไม่เคยเงียบเหงาชีวิตในช่วงเวลากลางคืนก็สามารถรันต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมบอกได้เลยว่าหลายๆเมืองในไทยมันมีความสว่างไสวกว่ามากชีวิตกลางคืนคือสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนไฟส่องสว่างของตัวถนนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเจริญได้ด้วยเช่นกัน ในประเทศไทยต่อให้เป็นเมืองรองๆจังหวัดรองๆจังหวัดเล็กๆน้อยๆยังไงความเจริญก็ยังคงเหนือมากกว่า ในช่วงเวลากลางคืนแทบจะไม่เคยมีความมืดมิดแต่ในทางตรงกันข้ามเมืองหลายๆแห่งในกัมพูชายังคงแตกต่างจากพวกเขามันก็ดีเลยในแง่ของความสงบแต่ถ้าว่า ชีวิตในช่วงเวลากลางคืนมันยังคงเงียบเหงากว่ามากเมื่อเทียบกับเมืองที่คุณยกมาที่จะเทียบในระดับจังหวัดสำหรับในเรื่องนี้มีเพียงพนมเปญเท่านั้นที่จะสามารถเทียบระดับการพัฒนากับจังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทยได้และบางทีผมคิดว่าเชียงใหม่ของไทยอาจจะทำได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำพวกเขามีทั้งอุโมงค์ลอดถนนไหนจะถนนขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณรอบๆตัวเมืองไม่ว่าจะขึ้นภูเขาไปไกลแค่ไหนทั้งไฟฟ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ยังเข้าถึงนั่นคือความเจริญในแบบของประเทศไทยมันจะดูแค่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งของตัวเมืองไม่ได้ นี่ก็เป็นความเห็นอีกด้านหนึ่งนะครับ และท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ คิดว่าเมืองอย่างเสียมเรียบในกัมพูชาหรือแม้แต่พนมเปญเองของกัมพูชาเนี่ย มันสามารถเทียบได้ความเจริญกับจังหวัดไหนของไทยครับ ผมดูจากหลายๆคอมเมนต์นะหลายๆคนก็พูดแบบ กลางๆนะเขาก็บอกว่าก็ประมาณสุรินทร์นี่แหละก็พอได้อยู่นะครับแต่บางคนก็บอกว่าเสียมเรียบเนี่ยก็เอาแค่ระดับอำเภอ อำเภอที่เจริญสักหน่อยของไทยก็ พอแล้วไม่ต้องถึงระดับจังหวัดนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ